กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์นิวทุกท่าน วันนี้แกนนำกลุ่มแรงงานเพื่อสังคมนำลูกจ้าง แปดสิบ คนเข้าขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่ช่วยเหลือดูแลลูกจ้างให้ได้รับสิทธิคุ้มครองตามกฎหมาย พร้อมทั้งยื่นหนังสือติดตามข้อเรียกร้องไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ
วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่งกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับนายชันศิลป์ทรัพย์โนนหวาย ประธานกลุ่มแรงงานเพื่อสังคม และคณะ ในโอกาสนำลูกจ้างจำนวน แปดสิบ คน ซึ่งประกอบด้วย อดีตพนักงานบริษัทบอดี้แฟชั่นประเทศไทยจำกัด จังหวัดนครสวรรค์ และลูกจ้างบริษัทอื่นๆ เข้าพบเพื่อขอบคุณ ที่ให้ความช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาข้อร้องทุกข์ของลูกจ้าง ให้ได้รับการแก้ไขด้วยดีตลอดมา จากนั้น นายสุเทพ ชิตยวงศ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วย นางทิวัลรัตน์ อังกินันท์ นายณัฐวัฒน์ ธีรทัศน์ธำรง ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เชิญตัวแทนลูกจ้างจำนวน หก คน ร่วมพูดคุยหารือ ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง เพื่อรับฟังปัญหาและชี้แจงข้อกฎหมาย พร้อมทั้งหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน ทั้งนี้กลุ่มลูกจ้างได้ยื่นหนังสือร้องเรียนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ขอให้ช่วยเหลือและติดตามความคืบหน้าการดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างในกรณีปัญหาอื่นๆอีกด้วย
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่แรงงานสัมพันธ์นิว ทางเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก สำนักแรงงานสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก เรื่องเด่นแรงงานสัมพันธ์ และ YouTube แรงงานสัมพันธ์นิว และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน